กาแฟโสมนะคะ บำรุงหัวใจนะคะ จ้า กาแฟ กาแฟ นะคะ กินกาแฟกับฟักทองฟักทองจ้า นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ <laughs> วันนี้กินกาแฟนะคะ กาแฟ กาแฟตามชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมจ้า ร้อน กาแฟโสมนะคะ ฟักทองนะคะ ทองจ้านะคะ ฟักทองเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ มาจ้า มาจ้า มากินด้วยกันเด้อ มากินด้วยกัน ที่ตั้งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ฟักทอง กาแฟโสมนะคะ บำรุงหัวใจ นะคะ จ้า กาแฟ กาแฟ นะคะ กินกาแฟกับฟักทองฟักทองจ้า นะคะ บำรุงหัวใจนะคะ จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ อร่อยค่ะ กาแฟกับฟักทองนะคะ มันค่ะ เหนียวนุ่ม มันเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ ฟักทอง อร่อยจ้า เสียงรถเข้ามาขายของไม่รู้เข้าได้ ไม่รู้ ได้หรือเปล่า กาแฟ กาแฟโสมนะคะ บำรุงหัวใจ นะคะ กาแฟ กาแฟ นะคะ กินกาแฟกับฟักทองฟักทองจ้า นะคะ กาแฟกาแฟ นะคะ กินกาแฟกับฟักทองฟักทองจ้า นะคะ เสียงรถเข้ามาขายของไม่รู้เข้าได้ไม่รู้ ได้หรือเปล่า ขอบคุณที่ติด ขอบคุณที่ติด <laughs> คนกาแฟค่ะเสียงคนกาแฟนะคะ มองเห็นไหมเนาะ กาแฟ นะคะ มองเห็นไหมเนาะ กาแฟ นะคะ ขอบคุณที่ติดกาแฟกาแฟ นะคะ กินกาแฟกับฟักทองฟักทองจ้า นะคะ กาแฟตอนสายๆหน่อย ที่ตั้งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ อร่อยค่ะ กาแฟกับฟักทองนะคะ กินกาแฟกับ ฟักทอง
ทุกอย่างเราก็รับซื้อนะครับ รับซื้อปั๊มน้ำปั๊มลมนะครับสว่านไฟฟ้าระบบไฟฟ้า
จ้านะคะ ฟักทองเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ
เราเปิดให้เห็นได้ เรารับซื้อนะครับแอร์เก่าตู้เย็นเก่าเครื่องซักผ้าเก่าคอมพิวเตอร์เก่ามอเตอร์ต่างๆหรือจะเป็นด้านอุปกรณ์ก่อสร้าง
กาแฟกาแฟ นะคะ กินกาแฟกับฟักทองฟักทองจ้า นะคะ